รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณจะทำอย่างไรหากจะต้องเตะฟุตบอลหนึ่งครั้งเพื่อสอยมะม่วงทั้งต้น พบกับการแข่งขันสุดท้าทายที่ไม่อาจยอมแพ้ได้
สู้ไม่ถอยอยู่แล้วใช่ไหม ใช่
เราห้ามแพ้เด็ดขาดสู้ไหมฮะ สู้ครับ
พร้อม สับประยุทธ์ครับ โอ้โห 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 โดนแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เตะฟุตบอลสอยมะม่วงวิทยาสัประยุทธ์วันนี้ห้ามพลาดนะครับ
วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการที่มีประโยชน์มีสาระและมีความสนุกสนานควบคู่กันไปนะครับแต่เริ่มต้นรายการในวันนี้ด้วยคำกล่าวที่ว่าตึกสูงระฟ้าแม้จะสูงเสียดฟ้าขนาดไหนก็เริ่มมาจากก้อนอิฐเล็กๆแต่ถ้าเราหยุดคิดก้อนอิฐเหล่านั้นก็ไม่อาจจะเป็นตึกสูงระฟ้าได้เช่นกันและนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่ได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ
วิทยาสัประยุทธ์ในรอบสี่ทีมสุดท้ายวันนี้ถือว่าเข้มข้นมากทีเดียวครับเพราะเป็นการพบกันของทีมที่ยังไม่มีคะแนนทั้งคู่ซึ่งหากทีมใดแพ้ก็จะหมดสิทธิ์เข้าชิงชนะเลิศทันทีครับโดยทีมที่จะมาพบกันวันนี้ก็ได้แก่ทีมดาราสมุทรจากจังหวัดชลบุรีที่มาพร้อมกับพี่แพร และทีมจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีที่มาพร้อมกับพี่ป๋องครับและโจทย์สุดท้าทายของเราในวันนี้ก็คือเตะฟุตบอลสอยมะม่วงซึ่งน้องๆจะต้องประดิษฐ์กลไกในการสอยมะม่วงสิบผลจากต้นให้หล่นลงมาตามลำดับโดยใช้แรงที่เกิดจากการเตะฟุตบอลเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นครับซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากๆและคงจะไม่มีทีมไหนยอมออมมือให้กันอย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงของไขรหัสลับสับประยุทธ์แล้วค่ะ ในฐานะที่เราเนี่ยยังไม่มีคะแนนเก็บมาจากสัปดาห์ที่แล้ว แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าทีมพี่ป๋องก็ไม่มีคะแนนเก็บเหมือนกันค่ะ ดังนั้นทีมเราเนี่ยสู้ไม่ถอยอยู่แล้วใช่ไหม ใช่
ซึ่งทีมดาราสมุทรก็ยังคงยืนกรานว่าสู้ไม่ถอยแน่นอน
แม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเราห้ามพลาดเราห้ามแพ้เด็ดขาดนะฮะเด็กๆสู้ไหมฮะ
สู้ค่ะ
นะฮะถ้างั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะเราลุยด้วยการถอดรหัสก่อนเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มต้นไขรหัสลับสัประยุทธ์กันเลยครับมาดูกันว่ารหัสวันนี้จะเป็นอะไรครับ
ตรงสลับ ลำดับดู
และรหัสลับในวันนี้ก็เป็นข้อความสั้นๆตรงสลับลำดับดูจะไขว่าเป็นตัวเลขสี่ตัวได้อย่างไรมาลุ้นกันเลยครับ
กระแสตรงกระแสสลับไฟฟ้าป่ะ
เออ ถ้าไม่มีปออยู่พี่จะทำยังไง <laughs> มันต่อยังไงวิธีการมันมีตัวเลขกำกับไหมเพราะว่าถ้าอย่างในแบบคอมพิวเตอร์เนี้ยมันจะมีรหัสศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ใช่ป่ะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเรื่องของไฟฟ้ามันมีตัวเลขกำกับหรือเปล่า
ไฟฟ้ากระแสตรงสองร้อยยี่สิบโวลต์
เออ หลักที่เหลือพี่ว่า
ไล่เลยไหม
แหมมาถึงนี่จะไล่กันเลยแหละครับมาดูกันว่ากระแสไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ของพวกเขานั้นจะใช่หรือไม่
ไม่ได้
สลับไปสลับมาได้ปะ สองศูนย์สองศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าไม่ใช่สลับนะน่าจะเป็นลำดับป่ะอาจจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองหรือเปล่า
ศูนย์ศูนย์
แหมก็ยังไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูทางฝั่งจุฬาภรณ์เพชรบุรีกันบ้างครับ
หมายถึงยืนตรงหรือเปล่าตรงเคารพธงชาติตอนแปดโมงเช้าตอนหกโมงเย็น เป็นไปได้ไหม
คือ
ตรง
แปดนาฬิกา
แปดนาฬิกาตรงนะตรงนะ
ครับ
ตรงสลับแปดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาสลับมาดูไหมศูนย์แปดหนึ่งแปด ศูนย์แปดหนึ่งแปดอ่ะลองดูนะถูกไหม ถูกไหมศูนย์แปดหนึ่งแปด
ไม่ถูก
โอ้เพื่ออะไรเนี่ย หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย
ตรงสลับ
ตรงสลับ
หรือมันจะเป็นพวกกระแสไฟฟ้า
กระแสไฟฟ้าก
ระแสไฟฟ้าตรง
กระแสตรงกระแสสลับ
เออ
ไฟฟ้ากระแสตรง
Direct
direct
ทีมนี้นี่วิเคราะห์ไปมาก็มาอยู่กันที่เรื่องของไฟฟ้าเช่นกันไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับรหัสลับในวันนี้หรือไม่ครับ
แต่พี่ก็ยังติดใจที่ปอบอกอยู่นะที่แบบพอพูดมาปุ๊บแล้วปอนึกถึง
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าที่อันเนี้ย เกี่ยวกับไฟฟ้า ถ้าอันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่มันคือหลักอ่ะ มันคือหลัก ของตัวเลขที่เราจะต้องลงมาในหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง
four R
แหมทีมนี้คิดจะเอาตัวอักษรคำว่าไฟฟ้ามาเทียบเป็นตัวเลขและหลักครับไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นตัวเลขอะไร
อันนี้น่าจะเลขซ้ำกัน
มัน ดี ซี กับ เอ ซี ป่ะ
ไดเรกอะไรสักอย่างอ่ะ กับอะไรวะ
แล้วหาอะไรอ่ะ
D ก็หนัก D ตัวเท่าไหร่
สามหนึ่ง
สาม
เออก็ได้เลขเลยดิกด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 
เปลี่ยนมาลองคิดจากภาษาอังกฤษแล้วครับมาลุ้นกันว่าจะใช่หรือไม่
สลับกันอีกได้
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆครับทีมนี้สามารถถอดรหัสได้สำเร็จเป็นทีมแรกยินดีด้วยนะครับน้องๆและของที่ได้รับไปจากตู้เซฟของเราก็คือมะม่วงนั่นเองครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่น้องๆนั้นจะต้องทำการสอยด้วยการเตะฟุตบอลในวันนี้นั่นเองครับคราวนี้กลับมาดูที่สีส้มกันบ้างครับ
เอ ซี
สลับ เอ ซี
อ่า
แล้วลองสลับ
แล้วมันจะลำดับยังไงอะ ไอ ดี ซี เอ ซี เนี่ย
อันนี้ป่ะ A B C D F
เออก็ ลำดับของภาษา
D A B C D
อังกฤษแต่ละตัว
D C
D สี่ C A B C สาม
C สาม
A หนึ่ง
C สามหนึ่งสาม
หนึ่ง สาม
ลองกดดู
เดี๋ยว
ลองกด
กดดู
สี่สามหนึ่งสามกดดูกดดู
ดูก่อนนะ ลำดับดู
กดดูลองดูสี่
สามหนึ่ง
สาม
หนึ่งสาม
สาม
เออ
โอ้โหยอดเยี่ยมทีเดียวครับดูพี่ป๋องจะดีใจมากกว่าน้องๆอีกนะครับเนี่ยและทีมนี้ก็ได้รับมะม่วงไปเช่นกันแต่ก่อนจะไปดูการประดิษฐ์นั้นเรามาฟังเฉลยรหัสลับกันก่อนครับ รหัสลับในวันนี้ตรงสลับลำดับดูให้แยกเป็นคำว่าตรงกับคำว่าสลับและลำดับดูคำว่าตรงหมายถึงไฟฟ้ากระแสตรงซึ่งมีคำย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า ดี ซี และสลับหมายถึงไฟฟ้ากระแสสลับซึ่งมีคำย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า เอ ซี และคำว่าลำดับดูหมายถึงให้แทนด้วยตัวเลขลำดับของอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวของ ดี ซี เอ ซี ซึ่งก็คือ สี่สามหนึ่งสาม เป็นรหัสลับที่ซ่อนอยู่นั่นเองครับ ช่วงหน้ามาพบกับแนวคิดสุดเจ๋งของน้องๆในการเตะฟุตบอลสอยมะม่วงพวกเขาจะมีวิธีการอย่างไรสักครู่เดียวครับ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ในโรงเรียนครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ต่อ สามสองศูนย์ห้า สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ